สวัสดีค่ะ มากับตอนที่สี่ค่ะ อี พี ที่สี่นะคะ เรื่องที่ขอเพียงแค่รักในตนเองให้เป็นค่ะ เมื่อเรารักตนเองเราจะตระหนักรู้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เมื่อเรารักตนเองเราจะให้เกียรติผู้อื่นและให้เกียรติตนเรา เพราะเหตุใด การตระหนักรู้เห็นคุณค่าและการให้เกียรติตนเองและจึง และผู้อื่นจึงเป็นการรักตนเองนะคะ ผู้ที่รักตนเองจะเป็นผู้ที่ตระหนักรู้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น รวมไปถึงการให้เกียรติตนเองและให้เกียรติผู้อื่น ดังนั้นการที่เรารักตนเอง เราจะตระหนักรู้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เมื่อเรารักตนเองเป็น และ เราจะให้เราจะให้เกียรติตนเองและก็ให้เกียรติผู้อื่น อีกทั้งตำแหน่งในวิชาชีพครูมีจำกัด แต่บัณฑิตจบใหม่มีจำนวนมาก ดังนั้นการเรียนรู้สมรรถนะอย่างเข้มข้นในลักษณะของการนำไปต่อยอดสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ให้กับลูกปลาน้อยในลูกปลาน้อยวัยประถมได้อย่างมีประสิทธิภาพในคลาสวิจัยในชั้นเรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน จึงเห็นคุณค่าและความหมายของปลาลูกปลา ครั้งที่หนึ่งนะคะ ประมวลจากคิดกิจกรรมหลักและ ประมวลกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจในการ เรียนรู้ให้กับผู้เรียน ครั้งที่สองนะคะ ก็จะประมวลความรู้จากคลิป ครั้งที่สามนะคะ สำหรับโจทย์ที่ท้าทาย ก็จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ประมวลการเขียน <coughs> เอ่อ การ การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวกนะคะ สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สาม การสอนทักษะชีวิตผ่านวิชา จากนั้นนะคะ ขอให้สะท้อนโดยวิเคราะห์ให้ประเด็นต่างๆได้แก่ เทคนิค วิธีการสื่อสารที่ใช้การสร้างบรรยายการเรียนรู้เชิงบวก ขอให้ถอดประสบการณ์ว่าขั้นนำ ขั้นสอนและขั้นสรุป สี่ นะคะ ความรู้สึกหรือความคิดเห็นอย่างไรกับการสร้างบรรยากาศเชิงบวก และการจัดกิจกรรมในคลิป จากนั้นเป็นการปรับแก้ไขและพัฒนาแผนการแผนกิจกรรมการเรียนรู้ได้ในชั้นเรียน ที่หลายสัปดาห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาลูกปลาน้อยวัยประถมส่งเสริมสมรรถนะ หก ด้าน เป็นกิจกรรมการสร้างความสุขความสนุก และบทเรียนที่มีความลึกซึ้ง เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมาย เป็นการ build close guide แผนแผนกิจกรรมการเรียนรู้ของครูของลูกปลาฝึกสอนรายบุคคลเป็นรอบสุดท้ายสำหรับผลโหวตเลือกตัวแทนนำเสนอวิจัยท้ายคาบ ตัวแทนเอ็มได้ยืนขึ้นตอบปฏิเสธ ครูปาจึงขอให้เอ็มกล่าวขอบคุณทุกเสียงโหวต พร้อมกล่าวเหตุการณ์ในปฏิเสธ จากนั้นตัวแทนลำดับที่สองและที่สามลุกขึ้นตอบปฏิเสธ ครูปาได้ขอให้เขาเหล่าลูกปลาปฏิเสธเช่นเดียวกันเหตุผลคือไม่พร้อมไม่มีเวลาในการฝึกซ้อม ดังนั้นครูปาเลยเปิดโอกาสให้ลูกปลาได้โหวตกันใหม่อย่างอิสระอีกหนึ่งครั้ง ผลโหวตรอบที่สองเสร็จสิ้น ครูปลาเฒ่าได้โทรสอบถามผลโหวต ปลาลูกปลาดีได้กล่าวว่าตนเองได้รับเลือกและรู้สึกผิดที่ตอบปฏิเสธเพื่อนๆ ครูปลากล่าวให้กำลังใจและช่วยดีก้าวข้ามผ่านความรู้สึกในใจด้วยการมอบสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลคือจนลูกปลาดีรู้สึกโล่งใจอย่างสบายใจ ในคลาสวิจัยนะคะ ครูปาผู้เฒ่าได้กล่าวถึงความรู้สึก ในวันที่ทราบผลโหวตก็รู้สึกอึ้ง แต่พอเราเหล่าตัวแทนปฏิเสธครูลูกปลาก็โล่งใจ แม้ครูปาพร้อมเทรนให้อย่างเต็มที่ และแม้ความสามารถของตนเองแทนนั้น หากใจไม่พร้อมเราปิดลับ ครูปาไม่อาจจะเทรนฝึกฝนและนำพาไปสู่จุดมุ่งหมายได้ นี่นี้จึงเป็นเหตุผลที่ให้ครูปาอึ้ง แต่ถ้ากล่าวความรู้สึกในเวลานั้นรู้สึกโล่ง จึงไม่สิจึงไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมและควรกระทำ หากพูดไปกลายเป็นผู้ไม่รู้ความ ไม่รู้กาลเทศะ โอกาสและประสบการณ์ แล้วเหตุใดครูปาผู้เฒ่าจึงบิ้วอย่างเต็มที่ให้มีการเลือกลูกปลาแทน การที่โค้ชบิ้วหรือครูปาสุดพลัง เพราะปรารถนามอบสิ่งที่ดีให้กับลูกปลาให้ลูกศิษย์นั้น มาก่อนความรู้สึกและความต้องการส่วนตัว อีกทั้งการเป็นตัวอย่างที่ดีมีค่ามากมีค่ามากกว่าสองคำ จึงให้เห็นให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วมาเฉลยภายในภาคหลัง ส่วนการที่ลูกปลาตอบปฏิเสธนั้นย่อมทำได้แม้เป็นการทิ้งโอกาสในการพัฒนาตนเองนั้น เป็นสิทธิของลูกปลาในการเลือกทำตามตนปรารถนาได้อย่างเต็มที่บนพื้นฐานของมารยาท กาลเทศะและการให้เกียรติผู้อื่น ฉะนั้นลูกปลามีสิทธิปฏิเสธเป็นตัวแทนได้อย่างอิสระ ควบคู่การให้เกียรติเคารพผู้อื่น ด้วยเหตุการณ์ครูด้วยเหตุการณ์นี้ครูปาจึงขอตัวแทนกล่าวคำปฏิเสธได้ลุกขึ้นอีกครั้ง เพื่อกล่าวเพื่อกล่าวขอบคุณทุกเสียงโหวต และกล่าวเหตุผลในการปฏิเสธทั้งการกล่าวขอบคุณและก็เหตุการกล่าวเหตุผลนั้น ช่วยให้ท่านท่าทีที่มั่นใจสุดปรับเป็นความซอฟต์ละมุนสุภาพ และให้เกียรติ สิ่งนี้จะช่วยให้ลูกปลาแสดงออกอย่างมีสุภาพ ไม่ฟาดหางใส่ผู้อื่น พร้อมสู้การเป็นเอ้พร้อมเป็นบัณฑิตที่แท้เก่งดีความสามารถ พร้อมคุณลักษณะที่ดีย่อมเป็นย่อมเป็นที่ยอมรับและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การเป็นบัณฑิตที่แท้ไม่ใช่เพียงใบปริญญา จึงเป็นหน้าท้องของโจทย์ความรู้คู่คุณธรรม เกริ่นนำข้อที่สอง ย้อนอดีต ผอ.ปา ครูปาอาวุโส แนะนำลูกปลาฝึกสอนบางบางตัวแววตาแววตากร้าวจ้องหน้าเถียง หยอกย้อนยอกย้อนทำความสัมพันธ์เป็นไปในเชิงลบ ดังนั้นก่อนที่จะออกไปสู่โลกกว้าง โจทย์ข้อนี้เพื่อให้ลูกปลาฝึกตระหนักความสำคัญและมารยาทกาลเทศะ ขอให้อ่าน ขอให้อ่านเรื่องลูกปลาน้อยใจ ลูกปลาน้อยใจกรอยใจ รอยใจ เรื่องมีอยู่ว่า ลูกปลาตัวหนึ่งเมื่อได้รับการอนุบาล ด้วยการฝึกว่ายวนในโถแก้ว เริ่มว่ายวนในระยะใกล้โคใกล้จนคล่อง ก็เริ่มโถและก็คิดว่าโถแก้วที่ตนนั้นเป็นโลกทั้งใบ จึงมีความมั่นใจมากว่าตนเองว่ายน้ำเก่งเป็นแล้ว ซึ่งถ้าพบมรสุมคลื่นลม การการว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวชาญท่ามกลางอุปสรรคน้อยใหญ่ พลาสติก โลหะ สารพิษ ระเบิด อาวุธ แหอวน หรือโดรน หรือเรือสมุทร ดังนั้นเหล่าครูปลาผู้เฒ่าจึงแนะนำจึงแนะโค้ชไกด์ฝึกท่าว่ายน้ำสำหรับเผชิญสู่มหรสุมอันกว้างใหญ่ ทำให้ทำอย่างไรเพื่อลดการเกยตื้น รวมถึงท่าว่ายที่มีคุณภาพ ซึ่งถ้าดวงจิตเกรงย่อมแพ้ย่อมพ้นจากพันเวพลังเว สะกดดวงจิตให้ลงเหลงลงแสงสีเสียงแห่งคำนี้เยิกย้อ จึงก่อให้เกิด ก่อให้เกิดความมั่นใจและความทะนงตน เมื่อเหล่าครูปลาโค้ชนำทางสู่ความสำเร็จ ลูกปลาจึงสะท้อนกลับด้วยความจริงที่ว้าวุ่นไม่เป็นตัวของตัวเอง จึงมีท่าทีที่หงุดหงิดฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดมองหมิ่นเหยียดลบหลู่ เหล่าครูปลาต่างรำพึงว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดนั้นก็กลายเป็นเรื่องปกติ ผลการร่ายเวทของวายร้ายมานุซี่คือการยึดครองพื้นน้ำในพิภพไปเป็นน้อยไม่ไม่น้อย หากลูกปลาได้ยินยินดีฝึกฝนเท่ากับความทุ่มเท เหล่าลูกปลาก็คงเซฟเวลาชีวิตและเก่งได้ทันใจ ที่สำคัญย่นระยะเวลาการฝึกตนเองในหลายปี ครูปลาเฒ่าเอ้ยครูปลาท่านหนึ่งกล่าว ลูกปลาในระดับปริญญาตรีนั้น ควรเน้นความรู้ แปดสิบ ปฏิบัติ ยี่สิบ ตามความสามารถและสติปัญญา ส่วนเป้าหมายของเหล่าครูปลานั้นมองไกลไปถึงฝันของครูปลา ยามเมื่อลงสนามแข่งหลังจบการศึกษานั้นควรลำดับตนแท้ลำดับตนแทนการลำดับท้าย ดังนั้นทุกกิจกรรมในการในคลาสจึงเน้นทักษะปฏิบัติ แปดสิบ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลงเนื้อหาสู่คำถามปลายเปิด สู่โหมดกระบวนการคิดขั้นสูง และการปฏิบัติจริง กรณีตัวอย่างสถานการณ์จำลองบทบาทสมมุติสู่โหมดสร้างสรรค์นวัตกรรมการออกแบบแก้ไข การสร้างสิ่งใหม่ กิจกรรมที่เน้นผู้กิจกรรมที่เน้นการฝึกปฏิบัติในคลาสจึงไม่มีโอกาสงีสงีบหรือนั่งนิ่งๆ เมื่อครูถึงคราวลูกปลาออกฝึกสอน แม้กิจกรรมไม่ได้เป็นไปอย่างเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ครูปลาผู้เฒ่าได้กำนิเทศนั้นไม่เคยประเมินหรือตัดสินลูกปลาด้วยถ้อยคำที่ให้สูญเสียความมั่นใจ มีแต่นำส่วนที่ไปช่วยให้เห็นคุณค่าอย่างกำลังใจ ก่อนที่จะให้ครูปาได้ประเมินตนเองอีกครั้งแล้วก็ให้คะแนนตนเอง เพราะอะไรอะไรที่ไม่พอใจ ภูมิใจและทำได้ดี คะแนนส่วนที่ขาดหรือส่วนไหนอะไรที่สิ่งที่อยากจะดีขึ้นในครั้งหน้า พัฒนาโค้งสุดท้ายที่ทำของชีวิตในฟรีสคูลลูกปลาพอใจ มีสุขกับการเรียนแบบดั้งเดิม พอใจมีสุขกับการเป็นผู้สอน ครูปลาปฐมวัย ดังนั้นอีกทั้งพอใจกับสุขที่สร้างสรรค์เกินจริง หากพอใจมีสุขทั้งสามข้อ นั่นคือสะท้อนความสำเร็จของปีศาจไมไวรัสซูซี่ในการพาใจให้หลงกับอารมณ์ที่เป็นเป็นบวกซึ่งมักส่งผลกระทบเชิงลบต่อชีวิต